จังหวัดเชียงรายค่ะ ทางพุทธศาสนิกชนก็ได้ไปทำบุญ และก็ร่วมพิธีสืบชะตาเนื่องในวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษาที่วัดพระธาตุดอยตุงจังหวัดเชียงรายค่ะ ที่วัดพระธาตุดอยตุงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเนืองแน่นไปด้วยประชาชนและพุทธศาสนิกชนทั้งในบริเวณวัดและในบริเวณวัดและทางขึ้นวัด เพื่อร่วมศาสนพิธีเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนากันอย่างเนืองแน่น โดยพระอาจารย์พงษ์พัฒน์ ประภัสโรเจ้าอาวาสวัดห้วยไคร้ใหม่ตำบลห้วยไคร้อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ซึ่งได้ร่วมประกอบพิธีสืบชะตาให้กับพุทธศาสนิกชนภายในวัดพระธาตุดอยตุง ทราบว่าวันนี้มีญาติโยมสาธุชนจากทั่วประเทศมาร่วมพิธีบวงสรวงพระธาตุดอยตุง และพิธีสืบชะตา รวมทั้งยังมีพุทธศาสนิกชนมาห่มผ้าพระธาตุดอยตุงกันด้วย ซึ่งการห่มผ้าพระธาตุดอยตุงสามารถทำได้ตลอดทั้งปี จึงขอฝากไปถึงพุทธศาสนิกชน ขอให้มีความสุขความเจริญ หมั่นทำบุญรักษาศีลกันทุกคน
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เต็มไปด้วยพลังศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนด้วยเนาะ
ค่ะเขามีพิธีแห่แบบ